ด่านนี้อีกแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ ด่านนี้แล้วกลัวจังเลยอ่ะ
ที่หา ด่านที่หาทางขึ้นไม่เจอ
เราเจออีกาด้วย อุ๊ยเราเจอผู้ชายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย แม่พอยิ่งดึกมึงยิ่งแรดนะไอ้สัตว์
<laughs>
เราจะไปไหนกัน
โอ้ยเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกตามหลังกูอยู่
เราไปหาจุดที่มันแบบเงียบๆมีแค่เราสองคนได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกกำลังเดินไปหา
เราต้องการความเป็นส่วนตัวช่องแคบๆอะไรเงี้ย
วางนะ
โอ้ย
กูเห็นมึงนะเดอะพิก แหมเดอะพิกเดอะพิกอยู่ข้างหลังเดอะพิกอยู่ข้างหลัง
สะดุ้งเลย
กูก็พูดอยู่ว่าเดอะพิกเดอะพิก
นะ ไม่นะ
อีห่านี่ไม่ฟังเลย
ฟังนะฟัง
ไม่นะไม่นะนี่เป็นคำของใครแล้วว่าแบบกูได้ยิน เมื่อก่อนกูก็ติดปากเหมือนกัน ไม่นะ
พูดเหมือนน้องแซก
เออ
นอนนะ
เดอะพิกเดอะพิกโหลดเดอะพิกโหลด
ไปแล้วไปแล้ว
หลุดกลับมาหลุดกลับมาหลุดกลับมา
เขามองอยู่เขามองอยู่
อุ้ยใครตอบไม้เล่นอีกแล้ว
เดอะพิกไม่โหลดแล้ว
ใครโยนไม้เล่นเมื่อกี้ กูเห็นนะทำอะไรอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
ทุกคนปั่นไฟไปทุกคนปั่นไฟไป
มันอยู่จ้ะแม่ เดี๋ยวมันกำลังกระชากหลัง
ปั่นไฟไปปั่นไฟไปปั่นไฟไป ผีอยู่กับกูผีอยู่กับกู
ปั่นอยู่จ้ะแม่ปั่นอยู่จ้ะแม่
ปั่นไฟไปปั่นไฟไป ปั่นไฟไป
ปั่นอยู่จ้า ดีแล้วล่ะล่อไว้ใกล้ๆกูโอ้ยแม่ตอบไม้เล่นอีกแล้วอ่ะ แม่ใจร้อนอ่ะ
ใจร้อนนี่อะไรมันจะฟันหอยกูอยู่แล้ว
กูเห็นนะเมื่อกี้รีกล้องกูดูได้เลยนะ
ใครตกลงมาน่ะ
เราเอง
killer ลงมาแล้ว killer ตามลงไปแล้ว
ว้ายผีมาไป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 
บอกแล้วว่า killer ตามลงไปแล้ว
เอ่อ
เว้ยผีไม่เห็นกูได้ไงวะปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็มมาก มันเห็นกูแล้ว
เข็มก็มาจังหวะ
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ตามนี้คือตามนี้เลย
ชอบหลงในเกม
ไป หลังแล้วน่ะ
เฮ้ยมีคนล้มไม้เล่นอีกแล้วกูยังไม่ได้ยินเสียง killer โดน stun เลย
อีดอกมันไม่ยอมมาให้กูสตันนะอีสัตว์
เออมึงก็วิ่งหนีต่อดี
อย่าไม่ต้องมาบล็อกเราเราสามารถช่วยตัวเองได้เราช่วยตัวเองบ่อย
เสียงกล้องจังวะเสียงมาอยู่ใกล้ๆ
ทุกคนรีบปั่นไฟกูจะโจก5เครื่อง
ไม่จูกเลยเฮ้ยไม่ปั่นเลย ยืนบล็อกแม่งเลย <laughs> ยืนบล็อกแม่งเลย เนี่ยยืนบล็อกแม่งเลย <laughs> โอเคไหมตูน เนี่ยยืนบล็อกแม่งเลย อุ้ยสตันแล้วว่ะ ไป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  มันย่อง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 
ตรงนี้จะวนยังไงก่อน
ตูนตูนตูน โอ้ยไม้หมดแมปแล้วไอ้เหี้ย
ไปตันตู้แล้วเนี่ย ตามหลังเนี่ย เขาย่อง
คาน คานแล้วนะตูนคานนะ
เออกูกำลังโจ๊กอยู่
ย่อง
กูกำลังโจ๊กกูกำลังโจ๊กกูกำลังโจ๊ก
เมื่อกี้หายเจ็บแล้วเจ็บอีกแล้วเหรอ
เขาหลง
ไม่มีไม้ให้กูเล่นแล้ว
คันหลังไหมคันหลังไหมคันหลังแหละ คันหลังแหละดูออก
โอ้ย
ขอให้มาเสานี้ขอให้มาเสานี้เฮียขอให้มาเสานี้
ไม่ไม่มีแล้ว
เขาไปแล้ว
ไม่มาว่ะ
เขาเบรกไปแล้ว ไม่นะ โอ้โหเห็นด้วยอ๋อ
ไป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 อุ้ยเฝ้าอีกแล้ว
ตามมันเลย
มาแล้วครับพี่
ตรงนี้ใครใช้ไม้หมดไว้ดอก
มึงไง
อย่าให้กูรู้นะ
เขา
เล่นแม่งหมดแมปเลยคนเดียว
กลับไปนะเขากลับไป
อ่ะ
ว่าไงครับพี่มันย่องมาแล้วมันย่องมาแล้วก็ไม่รู้
น่ากลัวจังเลย
ว่าไงครับพี่มันไม่ใส่หัวให้มึงด้วยนะตูนมึงดูดิ
เออมันไม่อยากมอบมงให้กูไง
เฮ้ย เฮ้ยเอา มาเจอมาได้ไงเนี่ย มันเขารอดได้ไงวะเนี่ย คือตัวมันเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันไล่นางพยาบาลอีกแล้วมันไล่พยาบาล สวยเกินห้ามใจ
คนสวยก็แบบนี้แหละบ้าบอเบื่อที่สุด
สวยเกินห้ามใจเนาะ แล้ววิ่งไปที่ที่แบบว่าเหี้ยมาก
ทางตัน <laughs> อีสัตว์ กูวิ่งมาเจอทางตันได้ยังไงก่อน
ยังไม่เสร็จ
มึงรีบพับไม้อ่ะอีตูน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันไม่สนใจกูเลยมันเดินผ่านกูแบบหน้าด้านๆ no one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 
ไหนนะ
กูกำลังจะตุย
ตูนกูเปิดประตูเมื่อกี้นะที่มึงวิ่งมา
ไปทุกคนเปิดประตู
นี่หรอ
เปิดเลยเปิดเลย
99กัน 9 9 มาแล้ว99
ตูน99แล้วให้กูเปิดเลยไหม
99แล้วเปิด
เปิดเลยนะ ไปแล้วนะ
ประตูอยู่ไหนก่อน
เอาตรงที่มึงวิ่งเมื่อกี้อะ
บอกให้กูที
อยู่ไหนวะไม่ได้อยู่ใกล้กูเลย อยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่เลย
กูไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าฮะ
ดู
มาวิ่งไปวิ่งไป
ฮะ ฮะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
นี่กูจูโคตรเก่งเลยว่ะมึง
อุ้ย เล่นหมดมาเล่
<laughs>
นไม้หมดแมปเลยอีดอก
อีดอกจะเก็บไปให้ใครเล่นคะ
เปย์ไม้ซ้ายขวา
เหี้ยไม่เผื่อคนอื่นเลย
เออ
แบบ คนอื่นคือแบบถ้าโดนไล่ก็คือตายอ่ะ
ช่างคนอื่นมันเราต้องรอด
กูเห็นนะมึงทำอะไรอ่ะกูเห็นนะ
<laughs> สุดไปเลย อ้าวอ๋อ
อีนี่ตายแล้ว
ตายเหรอ
ไม่ยอมออก
<laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เวทนา น่าสงสาร แล้วคือนางตั้งแต่เล่นมาก็คือแบบ นางไม่นี่เลยนะเว้ยไม่เจอคิวแบบ ไม่โดน killer ฟันไม่อะไรเลยนะ
อีเนี่ยนะ
เออ ไม่โดน killer ฟันไม่แบบไม่อะไรเลยปั่นเครื่องอย่างเดียวเลย